เย็นใจเย็นโจลิงเอ้ยใจเย็นเอ้ยใจเย็น นั่นไงผมบอกเลี้ยวโคตรตึงมีใครประกบ เน้นเน้น โอ้ นี่ครับขออนุญาตอัดทุกคนนิวคาสเซิลเกือบยกทีมเนี่ยมีเนียนอยู่นะโรดิโก้นะครับเขาเอาไปตัวจริงแทนแล้วก็ฟันเดอร์เฟนของสเปอร์ ขอกับ99ไลค์ให้กับนิวคาสเซิลดูครับโอ้โหใน rank นะนานๆจะเจอแบบนี้ครับ ของดีทีเด็ดครับสาลิกาดงว่ะ โอ้โหให้เขาพร้อมเลยนะ ชอบเลยว่ะอย่างนี้มา เหมือนเดิมทุกคนแพ้ชนะเสมอไม่รู้แต่ผมอะ ได้เจ้าบ้านทีเด็ดลูกเคลียร์ สวย มาบอทแมนก็บอทแมนเถอะโดน นี่ไงมาดิ เอาเว้ย เทินยิงมาแล้วครับโอ้ มันต้องลงล็อกอย่างนี้ดิ นับหนึ่งครับ เอโต้เอาเว้ยไอบิลลี่บินเอโต้มาแล้วครับ ใจเย็นแต่เจอทีมแบบนี้ สวย ไม่ประมาทครับใน rank แบบนี้นี่คือผมโดนถล่มมาแล้วนะเว้ยที่ผม อัดคลิปนู้นอะ ประวัติศาสตร์จะไม่ทำรอยวิ่งไปวิ่งไปโอ้โหเมอร์ฟี่ ใจเย็นไปก่อน สวย ไปที่ไปโอ้ช้าไปอ่ะ มาครับ เราเคยมีประสบการณ์แล้วเจอตัวเบสแบบนี้นะครับโดนทะลุงมาแล้ว ใจอุ้ยได้อยู่ซาจิบะ ไปก่อนไหนมา ไปดิครับมาดิครับริเบลลี่มาดิครับ ยกไว้เพื่อน โอ้โห cut back เน้นๆยังติด ขนาดเอโต้ออกมาแล้วนะ เอาใหม่ ลูกสองต้องมา ไม่งั้นงานหยาบ ไปดิครับเวล่า ใจเย็นใจเย็น ยังติดเอาเว้ย ลูกสองต้องมาก่อนทุกคน ถ้าลูกสองไม่มาบอกเลยงานเข้ามาลูกสูตรด้วย ขอให้ติดขอให้ติดขอให้โดน โอ้โหไม่มีใครประกบ เน้นเน้น โอ้ย โอ้ไม่มาเว้ยเอ้ยลูกสอง โอ้โหถ้ามานี่ พอได้ใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะ อีกสักทีมา เฮ้ยตามไหม โอเคไม่ตาม โอ้โหเหลี่ยมหนาจัดเฮ้ยได้อยู่โทมัสลูสกี้ ให้มันได้อย่างนี้ดิครับโอ้โหไม่ทันเปิดแต่แล้ว ไม่ทันเปิดก็ออกไปแล้วอ่ะ ไม่เอานะหนึ่งลูกเนี่ยเหมือนจะไม่ปลอดภัยเลยเจออย่างนี้ ไปก่อน ได้สวย มาครับ จ่ายไม่คิดอีกแล้ว เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นโจลิงเอ้ยใจเย็นเอ้ยใจเย็น นั่นไงผมบอกเลี้ยวโคตรตึง โอ้โหตัวกับตัวแบบการ์ดแบบเนี้ย
How very smart.
โอ้โห
He just got it right. Yeah, and all engineered, Peter, by some smart running and movement.
แล้วคมจัดนะ โจลิงตัน
That's already something to admire, but how about the pass?
เอาเกินพี่
Just wonderful.
มา
Loved it.
ถึง ไวไวกว่าลูกเคลียร์ไมโตจริง
Has certainly made... And the shot! Oh, denied brilliantly!
แล้วผมกดยิงไปหยุดบอลให้ผมด้วยเอโต
Eto'o simply didn't do anything wrong.
้
He was thwarted by brilliance.
แล้วทำไมไม่ยิงไปเลยทำไมไม่จิ้มไปเลย มาจับบอลก่อนเหรอ
So, third corner of the game.
โอ้โหมีตัวมาดักแล้ว วัดใจดิ
They've played it short.
โอเค ขอโค้งโค้งขอโค้งโค้ง
Tries a shot!
โอ้โหเฉียวไป อีกโทมัส
And that's caused a worry or two. His reputation is better than what we've just seen.
1-1 แล้วเมื่อกี้อะ ลูกเขี่ยเรามันต้องได้นะจริงๆอ่ะโอ้ฟอร์มตกจัดเลยวะเราเนี่ย โอ้นี่ขนาด ทีมแบบ นี้นะ
Oh, easy pickings there.
บวกฝีมือเขายังขนาดนี้ สวย
Now where to find... And the finish!
มา มันต้องอย่างนี้ดิ 2-1แล้วเขาใช้ทีมแบบ
Goal! Spain!
บิ๊ก
And they get themselves in front!
อ่ะ ผมไม่โดนตบไปแล้ววะ
Yeah, they've only got themselves to blame.
เอาหน่อยเว้ย 2-1 อย่าซ้ำรอยเพื่อน
Mistakes in those areas are very punishable.
เฮ้ยโอ้โอเค ลำหน้า
And he's done it again. He's got his second.
นี่ก็ จะโดนอย่างเดียวเลยนะ เราก็จะโดนอย่างเดียวเลย
So we have a breakthrough. Now how will things develop from here?
ขอ นิ่งๆแบบคน อื่นได้ไหมอ่ะ
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden,
เวลาอัด คลิปอ่ะ อย่า กระตุก กระตุกด้วยทุกคน
bang.
ลูกสามต้อง มี
Clears it out of harm's way.
ลูกสองไม่เอา ลูกสามเท่านั้น
That has been cut short.
ติดบอทแมน
No, that's been intercepted.
ใจเย็นครับ ให้ผ่านช่วงแหลกนี้ไป ได้ให้ได้ก่อนนะ
It's the sort of situation that they'll want to capitalise on now.
วิ่ง โอ้โห แทงไม่ได้ก็โดนดิ
Bruno Fernandes.
ไปอีก แล้ว
It's a decent chance to counter-attack.
ไปอีกแล้วโรดิโก้ เฮ้ยซ้ายโอเคขอบคุณ
Joelinton.
ไป
Robertson
ออกดีครับ เริ่มนะครับเริ่มจ่ายโง่นะ
gets his pass away.
สวย โอ้โหโรดิโก้ โชคดี
Too much on it, and that's the keeper's.
โชคดีไป นะครับ
There will be 3 minutes
ขึ้นเกมไม่ได้
And he's there to retrieve it.
โดนกดยับเอ้ยสวย
Now the counter.
ใจเย็นใจเย็น วิ่งตัวในโอ้โห
Messi.
โหใจผิด เอโต้เมื่อกี้จบเลย เอโต้โหถ้าจ่ายเบา ใจไปตัวนู้นซะแล้ว ได้อยู่ครับ มา 2-1
The score at the break,
คือเขาเขี่ยด้วยนะประเด็น
but both parties
ลูกเขี่ยก่อนวะ
of adding more.
โหลูกเขี่ยจริง ลูกเขี่ยจริง ลูกเขี่ยจริง
Side holding back here.
โอ้ โชคดีอีก
Quite a half this.
ล้ำถ้าไม่ล้ำนะโดนอีกแน่
Wouldn't be surprised if
ตรง Tleks Channel นี่มันอย่างนี้ตลอด
would be in keeping.
ไปก่อน
Have ultimately had the better of things in the first half.
เฮ้ย
Ahead by the odd goal in three.
เฮ้ยโอ้โห
It is of course far from one.
ใจเย็นเพื่อน
Both managers in pensive mood as they head down
ไป ออกไป
It is 2-1 here.
มาครับนายมีนะนายมี สวย
Back from your break, you've missed
ฟาเบนแชร์
the resumption of
โอ้โหพี่ชนเอโต้ พี่ก็เกินไป
Eto'o showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
เดี๋ยว มา ยกมาดิ โอ้โห ติด
And that interception was
ไม่เอานะ
Rodrigo!
ไม่เอานะ ขอบคุณครับ
That's what you call inspired goalkeeping.
โซเชฟ
Of the keeper then, but
เฮ้ย โซเชฟเลย
he was.
โซเชฟ โชเซฟ มาดิ นี่ไงโชว์ทรงโซเซฟไหม่ล่ะ
Keeper passes the
อาจจะขนาดนั้น
The keeper has just received an A+
โอ้โห บุกผมเป็นลูกเลยนะตอนเนี้ย พับยับ ไป ได้อยู่ ได้อยู่ คืน
They can spring out of defence.
ติดอีก
And that's
บันเทิงจริง
Looking for the
สวยซะดิปะ
And he's made sure that's not getting through.
ไปก่อน
And the counter
วิ่งไปครับ วิ่งไปครับ ประคองไป
No, that was never
โตนาลี่ใจเย็น ถึงดิเฮ้ย เกมต้องกลับมาเป็นของเราแล้ว
Messi.
วิ่งไปวิทำทางไปเพื่อน เดี๋ยว เฟกมา แล้วลูกนี้แหละติดอีก
It's loose.
สาห์ทำเฟกได้ ใจเย็น ออกมาครับ ขอให้เราได้กด
Passing nice and neat.
ไม่กดไม่ได้เว้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว
Who's made his mark on this
เฮ้ยสายสายสายมิเกลเมรอน
Miron.
ถึงดิ สวย ไป
Had to make that, and he did make it.
ออก โอ้โห
Well, it's good stuff.
อันเนี้ยเขาเรียกว่าจ่ายไม่คิดอีกแล้ว
Coming again and again.
ข้างครับ วิ่งไป วิ่งไป โอเคไม่ล้ำ เลี้ยง
He's got the
มาครับ 3-1 เอาเว้ย ทิ้งห่างได้ ชื่นใจขึ้นมาหน่อยเพื่อน
The game.
เฮ้ย75แล้ว ลูกเขี่ยลูกเขี่ยลูกเขี่ยสวย ไป ยิง
And with that, the hat-trick
วิ่งดิครับไปโต้สวย
He's made this game all about him. He's got A fantastic appetite for goals.
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เพื่อน
Well, that has changed the dynamic somewhat.
เวลานิด เดียว
That has the feeling of a breath of fresh air, Peter, and now they can fill their lungs and
เติมไปเติมไป ทำทางเยอะๆเพื่อน ทำทาง เยอะๆ
just blow them away.
ไป ถึงยกไว้ยกไว้ ปิด โอ้ไม่ได้
That's just playing it safe and simple.
ถ้าได้ลูก สี่นะ ใจเย็น มาไม่น่ามีปัญหา
And it's Vieira.
เอาบอลขึ้นมาก่อน โอ้โห
He'll try from distance.
เหวอแล้ว ตอนนี้เหวอแล้วทุกคนน่าจะเอาอยู่อ่ะ นานๆจะชนะแบบตัวแบบนี้นะ ปกติจะแพ้ มาสองลูกเอ้ยโอเค
Maldini. And it's played forward.
8 9ไป
Aimed beyond the defence.
อย่างนี้โอ้ทดสองไม่มีปัญหาแน่นอนทุกคน
Gets away from his opponent.
เอาถึง
There's the shot!
ปิดกล่องครับผมฟองริเบรี
And they are pulling clear here.
่ ปิดกล่องปิดกล่องมันต้องอย่างนี้แล้ว
Spain clearly executed that with...
โอ้ขอบคุณครับอาจารย์
And that's that.
มาแล้วเว้ยอัดแล้วชนะสักที
Staying a class apart.